ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี เอ็กซ์ Thailand นะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่ สกายวอล์ค เชียงคานนะฮะ อันนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของ เอ่อเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ จะมี มีองค์พระ องค์ใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็ตรงนี้เป็น บริเวณทางเข้านะครับ
เขายังบ่ลอย หกน้อยมีอยู่อยู่เหียนนั่นน่ะวันนี้เขามาแล้ว
ทางก็จะมีทางเข้ากับทางออกนะครับ นี่นะฮะ มันต้องไปไต่ตรงนี้มั้ง ก่อนที่จะเดินขึ้นไป บนกระจกอ่ะ ด้านหน้าก็จะมีองค์พระ องค์ใหญ่อยู่นะครับ นี่ก็เข้าทางด้านซ้ายนะครับ วนออก
อ๋อทางเดินมันไม่ได้กว้างกว่า
ใช่ คือเข้านี่แล้วก็วนออกทางนู้น ก็เปลี่ยนใส่รองเท้า
เนี่ยเปลี่ยนอยู่
ครอบรองเท้าตรงนี้
ฮะ
บริเวณทางเข้านะครับ นี่ก็จะเป็นยื่นไป ไม่ได้ไกลจาก ฝั่งมากครับ แต่ก็ให้ความหวาดเสียวระดับหนึ่งนะครับ
กระเป๋าเขานี่อะไรจะหล่น
โอ้เห็นเรือแบบ อันนิดเดียวอ่ะ นะโม นะโม นะโม
อืม น้ำหมอกลัวมันทุก
อืม ผมเห็นวิวแบบ สวยมากอ่ะ โอ้นี่มันมีคลองที่ขุด ผมวันนี้เห็นวิวสวยมากเลยนะฮะ
แดดใช้ได้เลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะมุมไหนดี
ก็ปกติเขาจะต้องถ่ายมุมนี้แหละ มันจะสวย เราจะถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้
แดดเปรี้ยง เวียนหัวว่ะ
เวลาเดินแนะนำนะครับ ห้ามก้มนะ <laughs> ถ้าก้มนี่หวาดเสียวเลยนะครับ
ต้องมองอ่ะ
เราต้องมองไปด้านหน้าอย่างเดียวนะฮะ
ไม่ไหวอ่ะ
โหยิ่งช่วงนี้นี่เดินแล้วมันจะยวบนิดนึงนะครับ โอ้โหเนี้ยสวยมาก ดูวิวทั่วๆนะครับ โอ้โห
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยอ่ะแทนวิดีโอให้หน่อย แทนหน่อย ถ่ายวิดีโอให้หน่อยดิ
แนะนำนะครับ คนที่ คนที่มาเดินนะครับ มองตรงๆไปข้างหน้านะฮะ พยายามอย่า อย่าไปมอง ลงไปด้านล่างนะครับ มันเหมือนออกมาไม่ไกลนะครับ จากข้างในนะฮะ แต่ก็หวาดเสียวมากเลยนะครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกไม่ไม่ถึงทางออกสักที
<laughs> ดูตรงนี้สวยมากเลยเธอ
ตรงไหน
ตรงเนี้ย ยืนตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวจะเดินกลับกันแล้วนะครับ จะให้ดูนะฮะ ไอ้วะโอ้โห ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่ สวยนะครับ ใครที่มา ที่นี่ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ วิวสวยมากนะฮะ แล้วก็เสียวมากด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวมากแบบ ถึงขนาดนั้นนะครับ ปกติผมเป็นคนกลัวความสูงครับ แต่ก็ ถือว่าเดินได้นะครับ แต่มันก็มีเทคนิคนะฮะ เราก็พยายามอย่าก้มมองพื้นนะครับ พยายามมองตรงๆไปด้านหน้านะครับ ก็พอที่จะเดินได้นะครับ ก็คลิปนี้เราคงพามาเที่ยว ประมาณนี้นะครับ เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ